ครับ สวัสดีครับ ครับเป็นตัวแทนจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ มาจากสำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เป็นนักวิจัยนะครับ ก็ขอขอบคุณทางสมาคมนะครับ แล้วก็ทางผอ.ปิยรัตน์ที่ให้โอกาสเป็นตัวแทนขึ้นมาพูดนะครับในนามของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการปรับแต่งจีโนมในรอบปีที่ผ่านมานะครับ โดย ผมขอใช้ธีมในการพูดวันนี้ว่าเป็น Tiny Tech Big Impact ก็คือเทคโนโลยีเล็กๆ แต่สร้าง ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่นะครับ โดยตัวเทคโนโลยีเองก็เป็นเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีเป็น โมเลกุลนะฮะก็คือมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเป็นเทคโนโลยีเล็กๆนะครับ ส่วนต้นทุนนะฮะในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีก็เมื่อเปรียบเทียบกับการปรับปรุงพันธุ์แบบดั้งเดิมเนี่ยก็น้อยกว่า ระยะเวลาสั้นกว่าทรัพยากร น้อยกว่านะฮะเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็น Tiny Tech นะครับแล้วก็เป็น Big Impact นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คืออยากขอยืนยันเหมือนที่ทางอาจารย์สุประชัยได้นำเสนอไปแล้วคือเทคโนโลยีการปรับแต่งจีโนมไม่ใช่ GMO นะครับเป็นคนละอย่างกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดใน2ส่วนด้วยกันคือเรื่องของการวิจัยพัฒนาแล้วก็เรื่องของการสร้างการรับรู้ซึ่งเราได้ดำเนินการไปแล้ว ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ การควบคุมกำกับดูแลทั้ง3ส่วนเนี่ยกรมวิชาการเกษตรได้ดำเนินการนะฮะโดยการควบคุมกำกับดูแลเนี่ยทางผอ.ปิยรัตน์ได้นำเสนอไปแล้วนะครับในช่วงเช้า ส่วนการวิจัยพัฒนาก็เดี๋ยวจะมาขยายความเพิ่มเติมนะครับแล้วก็การสร้างการรับรู้ก็เช่นเดียวกันนะครับ โดยผมอยากให้เปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่าเทคโนโลยีการปรับแต่งจีโนมเนี่ยเปรียบเสมือนการสร้างตึกขึ้นมาตึกหนึ่งครับสิ่งที่สำคัญคือฐานรากในการสร้างผมเปรียบเสมือนกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะซึ่งดินแต่ละที่แต่ละสถานที่มันไม่เหมือนกันนะบางที่ดินอ่อนบางที่ดินนุ่มนะดังนั้นก็เหมือนพืชเหมือนกันนะพืชแต่ละชนิดมันก็ไม่เหมือนกันนะความยากง่ายในการทำฐานรากก็แตกต่างกันนะครับส่วนถัดมาก็คือเรื่องการสร้างตึกขึ้นมาก็คือต้องมีเครนใช่ไหมเราสร้างเครนขึ้นมาประกอบเครนขึ้นมาก็เปรียบเหมือนเครื่องมือที่เราใส่เข้าไปในการที่จะปรับแต่งยีนนะ ก็คือตัว CRISPR นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อสร้างเสร็จแล้วคือมีการ ตกแต่งตึกให้สวยงามนะครับแล้วก็ถอดเครนนั้นออกไปนะก็คือจะเป็นตึกที่สวยงามนะครับ ก็เปรียบเสมือนตัวเครื่องมือตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับหลังจากที่เราทำการ สร้างปรับแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะต้องถอดเครนตัวนี้ออกไปนะก็จะเป็นตึกที่สวยงามที่เราเห็นนะครับ นะครับอันนี้ก็เมื่อกี้ได้เห็นภาพไปแล้วนะก็คือ ทางกรมวิชาการเกษตรก็ได้รับการสนับสนุนทุนจากสวกนะครับในหลายๆพืชด้วยกันนะที่เห็นเป็นลูกศรสีเขียวติ๊กอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งเห็ดแครงเห็ดฟางนะครับมะละกอข้าวโพดมันสำปะหลังแล้วก็ถั่วเหลืองนะครับ โดยแบ่งนะครับเป็นGene Discovery การปรับแต่งยีนแล้วก็ Success Case ก็เปรียบเสมือนกับต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะต้นน้ำก็คือการ ศึกษาหน้าที่ของยีนนะฮะอันนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ ส่วนกลางน้ำก็คือการนำยีนที่มีรู้ฟังก์ชันแล้วจากต่างประเทศเนี่ยมาทำการปรับแต่งนะครับ ส่วนสุดท้ายคือ success case ก็คือเราได้ดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ ก็เราจะนำพืชที่ได้ตัวเนี้ยมา ทดสอบกับการขอการรับรองก็คือตามแบบฟอร์มพป1นะจะเห็นว่าจะมีรายละเอียดที่ต้อง เพิ่มเติมเข้ามาให้ครบนะครับ ถึงจะได้รับการพิจารณาในการรับรองนะฮะก็เหมือนกันงานตัวนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่จะศึกษานะฮะแล้วก็ทำข้อมูลเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรับรองนะครับ อันนี้ก็แบ่งภาพให้เห็นชัดเจนครับ ก็จะมี 3 ส่วนด้วยกันต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำก็มี Gene Discovery Gene Editing แล้วก็ Success Case ตัว Gene Discovery นะครับ กลับไปเมื่อกี้นึง กับ สักครู่นะครับ กลับไปอีกสไลด์หนึ่งครับ ครับตัว Gene Discovery ก็จะมีพืช 3 ชนิดก็คือข้าวโพด เห็ดแล้วก็ตัวมันสำปะหลังนะครับ ส่วนตัวการปรับแต่งยีนก็จะมีถั่วเหลืองข้าวโพดแล้วก็ตัวเห็ดฟาง ส่วนตัว Success Case ของกรมวิชาการเกษตรก็จะเป็นตัวมะละกอนะครับ ถัดไปเลยครับ ตัวมันสำปะหลังนะฮะก็คือเราศึกษา trait ก็คือการต้านทานโรคใบด่างนะครับ ซึ่งแผนในการดำเนินงานใน 2 ปีนะครับ ปีแรกเนี่ย ตอนนี้คืออยู่ปีที่ 1 ครึ่งทางแล้วนะครับ คือรอบ 6 เดือนแล้วก็คือ เราได้ทำการทำทรานสคริปโตมเรียบร้อยแล้ว ก็คือเปรียบเทียบระหว่างพันธุ์ที่ต้านทานกับไม่ได้ต้านทานนะครับ เช่นเดียวกันกับตัวข้าวโพดเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเราศึกษา trait เรื่องของการทนแล้งนะครับส่วนเห็ดแครงก็ศึกษาสารสำคัญนะครับจากชิโซฟิแลนนะครับ ก็คือตัวเป็นเบต้ากลูแคนนะครับ ถัดไปเลยครับ สำหรับตัวกลางน้ำก็คือการปรับแต่งยีนโดยใช้ ยีนที่มีฟังก์ชันจากต่างประเทศที่เรารู้นะครับ ก็คือจะมีถั่วเหลืองข้าวโพดแล้วก็เห็ดฟาง ตัวถั่วเหลืองก็คือจะใช้พันธุ์ที่จากกรมวิชาการเกษตรเองที่มีอยู่นะครับ เพื่อที่จะทำให้ปรับแต่งให้มีลักษณะทนแล้งมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโปรตีนสูงมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวข้าวโพดนะฮะก็จะใช้พันธุ์ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เป็นมีลักษณะดีมีผลผลิตสูงผสมง่ายเนี่ย ทำให้มีลักษณะทนแล้งมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวเห็ดฟางก็ใช้พันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรเองก็คือกวกสตช1แล้วก็ ตัวเบอร์9นะครับ ในการที่จะปรับแต่งยีนนะครับให้มีความสามารถในการทนต่อการอุณหภูมิต่ำได้ให้มีระยะเวลาในการบริโภคได้นานขึ้นนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของตัว success case ก็คือตอนนี้เรามีมะละกอ ต้านทานไวรัสจุดวงแหวนนะครับ ตอนนี้ก็เราทำข้อมูลทางชีวโมเลกุลนะครับ ค่อนข้างใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะฮะแล้วก็ เตรียมเพื่อที่จะขอใบพป1ตามแบบฟอร์มพป1แล้วก็สุดท้ายก็จะปีหน้าฮะก็จะ ยื่น submit ขอใบพป2นะครับ ถัดไปเลยครับ นอกจากนั้นฮะนอกจากทุนสวกที่เราได้รับครับก็จะมีทุนสกสวนะครับส่วนหนึ่งที่เราได้รับเริ่มต้นในปี 68 เช่นเดียวกันครับก็คือตัวพริกต้านทานโรคแอนแทรคโนสนะครับ ปัจจุบันก็ได้ระบบถ่ายยีนระบบCRISPR เรียบร้อยแล้วนะครับถัดมาก็จะเป็นมันฝรั่งนะครับทนร้อนก็ เช่นเดียวกันครับเริ่มต้นในปี 68 เช่นเดียวกันครับก็ได้ทั้งตัวระบบถ่ายยีนแล้วก็ระบบCRISPR เรียบร้อย ในส่วนของการสร้างการรับรู้นะฮะก็อันนี้ก็ทางผอ.ปิยะได้นำเสนอไปแล้วก็คือเราได้เข้าไปร่วมในงาน AgriNext อันนี้งานแถลงข่าวที่โรงแรม Richmond Grand นะครับต่อไปครับ ต่อไปเลยครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปร่วมจัดบูธที่ Impact ที่ผ่านมานะครับก็ได้รับความสนใจนะครับจากประชาชนแล้วก็ผู้สนใจเข้าร่วมงานไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาเกษตรกรนะครับก็มีกิจกรรมนะครับหย่อน ลูกปิงปองนะครับสอบถามความคิดเห็นเบื้องต้นของผู้เข้าร่วมเยี่ยมชมบูธนะครับว่ามีความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะก็ส่วนใหญ่ครับก็เห็นด้วยกับเทคโนโลยี 83% นะครับ ถัดไปครับ ก็ทางผอ.พิรัตน์ทางอาจารย์สุภชัยด้วยก็ดีนะครับขึ้นไปร่วมงานเวทีเสวนานะครับ นะครับ นำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยีตรงนี้นอกจากนั้นครับทางกลุ่มครับกลุ่มวิจัยพัฒนาการตรวจสอบพืชและจุลินทรีย์ดัดแปรพันธุกรรมนะครับสำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพจริงๆนำโดยดร.ปิยนุชสอนชัยวันนี้ลาพักฟื้นผ่าตัดนะครับไม่สามารถมาได้ก็เราได้เดินทางไป ทั่วภูมิภาคนะครับเพื่อที่จะนำไปนำเสนอสร้างความรับรู้ความเข้าใจแล้วก็ ประชาสัมพันธ์เทคโนโลยีรวมถึงเก็บผลสำรวจด้วยมาด้วยให้ชมกันนะครับต่อไปครับ อันนี้นะฮะก็เป็นตัวอย่างคำถามที่เรา ถามแล้วก็ผลสำรวจนะครับก็คือว่า รู้จักเทคโนโลยีตรงนี้ไหมก็ส่วนใหญ่ก็ครึ่งประมาณ1 ใน 3รู้จักนะครับส่วน อีกประมาณครึ่งๆเนี่ยก็คือเคยได้ยินแต่ยังไม่เข้าใจนะครับอันนี้ก็เป็นช่องว่างที่สำคัญนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะที่ทำให้ประชาชนหรือว่าผู้สนใจเนี่ยมีความเข้าใจในเทคโนโลยีตัวนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาครับคุณทราบหรือไม่ว่าเทคโนโลยีปรับแต่งจีโนมแตกต่างจาก GMO นะครับ ก็ประมาณ1 ใน 3ตอบว่าทราบ ส่วนอีก1 ใน 3บอกว่าไม่แน่ใจ แล้วก็1 ใน 3บอก เดี๋ยวกลับไปนิดนึงครับ1 ใน 3ก็บอกว่าไม่ทราบนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นช่องว่างอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเติมเต็มให้เข้าใจนะสาธารณชน ก็คือ ทำอย่างไรนะให้คนที่ไม่แน่ใจเนี่ยให้มีความทราบแล้วก็คนที่ไม่ทราบเนี่ย ให้ ขยับมาทราบมากขึ้นนะครับถัดไปครับ อันนี้ก็เป็นสเกลนะครับว่ามีความปลอดภัยมากแค่ไหนจาก0 ถึง 10นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะค่อนไปทางที่ ให้ค่อนไปทางมากนะคือเลข10เนี่ย ครับถัดไปครับ จากนั้นถามต่อครับว่า เห็นด้วยหรือไม่ที่จะนำเทคโนโลยีนี้มาช่วยในการแก้ไขเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่วนใหญ่สีแดงก็คือเห็นด้วยแล้วก็สีน้ำเงินคือเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับถัดไปครับ อันนี้ก็ ถามความถี่นะก็คือเรื่องของอิทธิพลใดที่มี ผลต่อการยอมรับเทคโนโลยีนี้มากที่สุดนะครับที่เป็นสีฟ้าทางซ้ายเนี่ยก็คือ เรื่องของสุขภาพนะครับ ส่วนถัดมาตัวที่สองที่เป็นสีแดงที่มีสูงขึ้นมานี่ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ยังเป็นประเด็นที่ยัง ที่ผู้สำรวจคิดว่ามีอิทธิพลต่อการยอมรับเทคโนโลยีอยู่สองปัจจัยนี้นะครับ ถัดไปครับ ครับทั้ง สี่หกภูมิภาคนะครับ ถัดไปครับ อันนี้ครับก็ถามนะครับว่า ผู้บริโภคเต็มใจในการบริโภคผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเทคโนโลยีการปรับแต่งที่ผ่านการรับรองแล้วหรือไม่นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเต็มใจนะครับ แล้วก็มี ประมาณ1ใน 3บอกว่าไม่แน่ใจนะครับ ถัดไปครับ แล้วก็อันนี้ถามว่าข้อมูล ที่ได้จากเทคโนโลยีการปรับแต่งจีโนมเพียงพอหรือไม่นะครับ หากไม่เพียงพอต้องการข้อมูลอะไรนะคำตอบก็คือต้องการข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ข้อมูลจากต่างประเทศ อันนี้คือข้อมูลส่วนใหญ่ที่ ผู้ที่ให้การสำรวจเนี่ยต้องการนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลวิทยาศาสตร์จะมาจากไหนก็คือมาจากตัวนักวิจัยตัวจากตัวสถาบันการศึกษาเองก็ดีนะครับถัดไปครับ อันนี้ถัดไปครับ อันนี้ก็น่าจะสุดท้ายแล้วก็คือช่องทางใดที่ ผู้ให้การสำรวจเนี่ยต้องการที่จะรับข่าวสารมากที่สุดคำตอบก็คือจะเป็น ช่องทางออนไลน์ทางโซเชียลมีเดียนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสไลด์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่เป็นช่องทางหลักในการที่ต้องการรับ ข้อมูลข่าวสารสองก็คือข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ ต้องการ ที่ผู้ที่ประชาหมายถึงว่าผู้ได้รับการสำรวจเนี่ยต้องการที่จะได้รับมากที่สุดนะครับ ดังนั้นก็ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ของตัวนักวิจัยเองด้วยก็ดีนะครับ ในการที่จะทำอย่างไรนะครับ ที่จะ fulfill ส่วนที่ยังไม่แน่ใจอยู่เนี่ยให้มีความแน่ใจมากขึ้น ให้มีความเข้าใจเทคโนโลยีนี้มากขึ้นนะครับ ครับก็ จบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ
นะคะในห้องส่งก็ดีหรือว่าในทางออนไลน์ก็ดีจะขอรบกวนเป็นการถามตอบในรอบหลังจากที่ท่านวิทยากรบรรยายแล้วเสร็จแล้วนะคะทั้งนี้ค่ะเดี๋ยวจะขอกระชับเวลาในการบรรยายนะคะ ซึ่งจะขอรบกวนท่านวิทยากรบรรยายแต่ละคนนะคะ เวลาทั้งหมดไม่เกิน 15 นาทีนะคะ โดยที่เดี๋ยวใกล้เวลาที่ใกล้จะหมดแล้วจะมีคณะทีมงานยกป้ายบอกอีกทีค่ะ ค่ะในลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญผู้เชี่ยว